ทุยเซ็ตเดี๋ยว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 หันหน้ามาหันหน้ามารักกันหน่อยรักกันหน่อยรักรักแม่รักจริงๆนะเธอนะ เธอล่ะจ๊ะรักฉันบ้างหรือเปล่า เอามาเอามารักจริงๆนะเธอนะ เธอล่ะจ๊ะรักฉันบ้างหรือเปล่า เดี๋ยวจะไปเอารางวัลอย่างเดียวเลยมานั่งลงก่อน สวัสดีค่ะแค่นี้หอมหน่อยเอารางวัลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห นั่งสวยๆก่อนนะนั่งอยู่กับต้นไม้แม่หน่อยแม่จะอวดต้นไม้นี่ไม่มีอะไรหรอกเนี่ยอวดต้นไม้เฉยๆค่ะนี่ นี่เอามีจ่อยเข้ามาให้ติดหน่อยเนี่ยมันก็จะมีคนดูนะ นี่ อันนี้ก็ เนี่ยใบเนี่ยโดนแดดเกินไปเลยเป็นแบบนี้แล้วนี่ก็สั่งมาใหม่ฮะ นี่ นี่ นี่เห็นไหมเราก็จะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะอยากอวดต้นไม้แต่ว่าต้องมี คลิปต้องมีจ่อยอยู่ด้วยจะได้มีคนดู <laughs> นี่นี่นี่ อันนี้แก้วมังกรนะคะ มาเองค่ะมากับขี้นก ใช่ไหม ใช่ไหมคะ คัด